สวัสดีครับพี่คมศิลป์ครับ
สวัสดีครับ
ซื้อขายกันจบเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะพี่คมศิลป์ออกที่โชว์รูม Triumph บางกอกราม
ครับ
และเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับราคาจะแพงกว่า ที หนึ่งสองศูนย์ ทั่วไป เพราะว่าเป็นสีพิเศษที่ทาง Triumph ทำมาเป็นสีแบบเขาเรียกเป็น Stealth นะครับเป็น two-tone สีดำแล้วก็ค่อยๆไล่เฉดมาออกเป็นสีเทาโหคันจริงสวยมาก
ครับ
ทำไมถึงตกลงปรงใจซื้อคันนี้ฮะตอนแรก
ตอนแรกผมจะเอาตัวธรรมดาด้วย
อืม
แล้วทีเนี้ยแฟนเขาเป็นคนเลือกเขาบอกเอาแล้วก็ให้จบ
อืม ครับผมเอาเอาตัวแพงเลย
<laughs> ให้จบ ใช่ใช่ครับ
นะฮะตัวนี้จะราคาสูงกว่าอยู่หลากหลายหมื่นอยู่เหมือนกันหกแสนกว่านะครับป้ายแดง
ครับครับ
แล้วทำไมถึงมาซื้อขายกับผมฮะ
ดูในเพจแล้วครับก็ก็ไว้ใจแล้วก็เออราคานี่คุยรอบเดียวจบจบเลยครับจบแล้วก็ง่ายมาก
ครับ อืม <laughs> นะครับ ถ้ารถสวยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่เนี่ย รถสวยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันหายาก แล้วก็เข้าใจคนที่เป็นเจ้าของด้วย แล้วก็จะปล่อยนะครับ คือเขาก็ดูแลอย่างดี อย่างคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโล
ใช่ครับ
ขี่ไม่ได้ไปไหนเลย พ้น run-in ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่โชว์รูม
ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จอดอยู่บ้านนี่จริงๆเนี่ยพี่คมศิลป์มีรถหลายคันด้วยนะ
นะครับ
มีทั้งฮาลงฮาเล่เต็มบ้านไปหมดเลย แล้วก็ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้คันนี้คือไม่ค่อยได้ขี่แล้ว ก็เลยอยากจะปล่อยออกไปก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม และที่สำคัญประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ด้วย
ใช่ครับ
ประกันของศูนย์ Triumph ก็ยังเหลืออยู่ด้วย อีกประมาณ
ใช่ครับ
สอง เดือนกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้คันนี้ไปก็สบายใจได้เลย
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณพี่คมศิลป์มากๆนะครับที่นึกถึงผมนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ